สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือดาวแดงเอนนี่มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดมณีสนจักรคาเฟ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชูทรัพย์สอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิตรพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าสิริชัยศักดิ์ชรบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับหรือว่าทีเด็ดเก้าเก้าหรือว่าไซมูลสนุกเกอร์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับมีสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูก่อนนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีพลิกแพ้พิชิตชัยลูกบ้านใหม่นะครับที่เวทีกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับแต่ว่าวันนั้นหมดห้ายกนะครับราคาบนล็อกทางด้านดาวแดงดูได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการชูสวนราคาเล็กๆไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับยอดน้ำเหนือตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับวันนั้นเตะก้านคอชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรนินมังกรกัปตันเคนมวยไทยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับสิบเจ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งแรงนะครับไล่แขนนะครับขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าความเชื่อถือดูไม่ค่อยดีนะครับวันไหนถ้ามาสู้จริงนี่ถือว่าร้ายมากเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเฮียตินะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียงเงาะบางกะปิก่อนธนพลวิไลเลิศนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้น็อกยกที่สี่นะครับเพชรพนมสอสละชีพนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สองเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับที่เวทีกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับยี่สิบสองมกราคมปีหกเจ็ดนะครับต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับเท่ากับว่านัดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเรือเวทีไปประมาณ แปดถึงเก้า เดือนเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมวยมาประมาณห้าสิบไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็นร้อยเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมวยเยอะกว่านะครับอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับน้ำหนักไปปล่อยนี่ใกล้เคียงกันนะครับห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีรายการชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าไฟนี้เรือเวทีไป แปดถึงเก้า เดือนนะครับร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็ชอบไปที่ความหนุ่มความสดร่างกายดีของทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยครับมาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือยอดมณีสวนจักรคาเฟ่นะครับหรือว่าสันติราชนะครับหรือว่าอเมืองกันตรังส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับหรือว่าเพชรบ้านแขกแบงค์ยูโรนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดมณีก็เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัยสามสิบปีสูงหนึ่ง ร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะครับอดีตนะครับเคยเป็นเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ทีมมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่เสียแชมป์ไปแล้วนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับกระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรังนะครับมีจากโก้ วี ไอ พี นะครับดาบตำรวจนิติกรผลิผลนะครับเป็นคนดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเดือดออุดรนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชนะเพชรเดือดก็คว้าแชมป์มาครองนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับชกหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับวันนั้นไปเข้าเวรแทนก็ทำให้แพ้การเตรียมตัวของทางด้านลาวสตาร์ไปนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สี่ให้กับลาวสตาร์เกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของทางด้านยอดมณีนะครับแพ้น็อกให้กับลาวสตาร์แล้วก็เสียแชมป์ไปนะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับสิบเจ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันฟอร์มสดด้วยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แบงค์ยูโรที่จังหวัดสงขลานะครับมีเสี่ยแบงค์ยูโรนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองพยัคฆ์อีสาน เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยนะครับที่เวทีกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สี่ปราบไพรีสอสว่างยิมที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับที่เดอะบาซ่ารัชดาศึก ไอ เอ็ม ที ซี นะครับชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับสาม กันยายนปีหกเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับและเป็นการชนะน็อกไปถึงสองไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณหกสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณสี่สิบไฟต์ฝ่ายแดงจะชกมวยมาเยอะกว่านะครับอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเก๋ากระดูกดีที่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดมณีส่วนจากคาเฟ่นะครับแต่ว่าสองไฟต์สุดท้ายชกไว้ไม่ค่อยสวยนะครับโดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดนะครับที่แพ้น็อกให้กับลาวสตาร์และเสียแชมป์ไปวันนั้นก็ดูเจ็บตัวอยู่พอสมควรครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดเหลือหลายเลยนะครับสามไฟต์หลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์และเป็นการชนะน็อกไปถึงสองไฟต์ด้วยนะครับมีอาวุธที่หลากหลายและหนักแรงคอยดักเล่นงานด้วยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกระดูกมวยดูเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับหนุ่มสดห้าวกว่าและฟอร์มก็ดูสดกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างยอดมณีสนจากคาเฟ่นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือชูทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าต่ออิทธิพรหรือว่าสิทธิ์เจเพนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับหรือว่าเพชรอันดามันเกียรติยอดยิ่งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์เป็นนักชกจากมหาสารคามวัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่ออิทธิพรที่อุดรธานีนะครับมีคุณตั๊กต่ออิทธิพรนะครับอิทธิพรสิทธิพรหมนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีนายกจำนวนสละชีพเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ที่เวทีราชดำเนินชก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สองซันเดย์บูมเด็กเซียนที่ศึกวันลุมพินีชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยกที่สี่เพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับสิบสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับดีกีนะครับเคยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเมื่อปีหกห้าชนะคะแนนทางด้านเพชรลุงไฟนะครับปีหกหกก็มาได้แชมป์ม้าบินครั้งที่สิบเอ็ดนะครับวันนั้นชิงกับกล้านรงค์นะครับและล่าสุดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็คว้าแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าของแชมป์ถึงสามเส้นเลยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงฟอร์มสดด้วยนะครับช่วงหลังนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งนะครับที่จังหวัดชุมพรมีคุณประสิทธิ์ยอดยิ่งนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนมนัสต่อแย้มสวนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับแต่ว่าวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชนะมนัสต่อแย้มสวนแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สามคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ที่ศึก ไอ เอ็ม ที ซี นะครับที่เดอะบาซ่ารัชดานะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเก้ากรกฎาคมปีหกเจ็ด สามฟอร์มหลังสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูสูงลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาเป็นร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณหกสิบไฟฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณห้าสิบแปดกิโลกรัมใกล้เคียงกันนะครับเก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชกมวยมาเป็นร้อยเลยนะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองและวันนี้ดูเสียเปรียบสรีระส่วนสูงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่กระดูกเป็นรองแต่วันนี้ดูได้ใหญ่ได้ยาวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับร่างกายก็ดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าฟอร์มสดมากๆสามไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ความสูงความยาวความสดของร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านชูทรัพย์สอสละชีพไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับหรือว่าฟ้าหลังฝนหรือว่าโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิทย์นะครับหรือว่าไก่แจ้ลังสิตหรือว่ากอบางบัวทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดชุมพรมีคุณประสิทธิ์ยอดยิ่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยกมณีสนจักรคาเฟ่ที่จังหวัดชุมพรชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สี่ยกมณีสนจักรคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนสามต่อสบุญชัยนะครับที่ศึก ไอ เอ็ม ที ซี ที่เดอะบาซ่ารัชดาชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับสามกันยายนปีหกเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงปั๊มตีแข็งแกร่งหมัดศอกสวนรุนแรงอันตรายนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอประวิตรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีคุณประวิตรช่อพยอมนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับพอมีรายการชกและใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัวทำน้ำหนักต่อที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่ในความดูแลของคุณสมจิตแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับ สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินตาลเดี่ยวนะครับชนะคะแนนภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับที่มวยดีวิถีไทยนะครับชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรสัญชัยจิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งรักไกรเดชานะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับสิบสิงหาคมปีหกเจ็ดสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านิดหน่อยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็นร้อยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับคู่นี้เก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายหนุ่มสดห้าวกว่านะครับผมมองว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าท้ายๆนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างตาลเดี่ยวปอประวิตรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยกระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรกระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าหนุ่มสดห้าวร่างกายดีกว่าฟอร์มก็สดกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรโกยศแบงค์ยูโรส่วนคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งกระดูกเป็นรองนะครับแต่ว่าฟอร์มสดกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง ส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับกระดูกมวยเป็นรองด้วยนะครับแต่ว่าร่างกายดูหนุ่มสดห้าวกว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ